ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วลองตลาดสหรัฐตามคุณปิงมากำรี่กำไรกันเป็นแถวนะคะ สัปดาห์นี้ถึงเวลาต้องปิดแล้วเปลี่ยนฝั่งไหมคะ หรือยังไงดีคะ
ผมคิดว่ายังน่าถือลองต่อนะครับ ลุ้นกับเรื่องของ บี โอ เจ ลุ้นกับเรื่องของเฟดแล้วก็ลุ้นกับเรื่องของแผนเอ่อ Treasury Buyback ของกระทรวงการคลังสหรัฐที่จะเปิดออกมาในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมว่าต้องลุ้นก่อนนะมันมีลุ้นว่าทุกอย่างมันยังจะเอื้ออำนวยทำให้ยิวกดลงแล้วก็หุ้นปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับนะก็สรุปแล้วลุ้นก่อนฮะนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วคนที่ยังไม่มีสามารถเข้ามาเล่นตรงนี้ทันไหมคะ
ได้นะ ผมว่าได้นะ มันเพิ่งเริ่มดิดๆขึ้นมาเองนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดลองคอได้ครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ค่ะทาง
ครับ
เอส แอนด์ พี NASDAQ เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นบ้านเราล่ะคะคุณปิงมองยังไงบ้างคะ
เอ่อตลาดหุ้นบ้านเราก็ยังเน้นหน้าลองเหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ย่อๆแค่ระยะสั้นนะครับ วันนี้เมืองไทยเนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะครับ เชื่อว่าจะออกมา ดุลบัญชีเดินสะพัดน่าจะเป็นเกินดุลกว่า สองพัน กว่าล้านเหรียญนะครับ
ค่ะ
บวกกับค่าเงินเยนแข็งค่าด้วยดอลลาร์เริ่มอ่อนลงบาทไทยน่าจะมุฟต่ำกว่า สามสิบหก บาทแบบชัดๆนะฮะก็น่าจะเป็นตัวหนุนทำให้หุ้นฟื้นตัวขึ้นไปได้นะครับเลยคิดว่าเปิดลองต่อนะครับโดยเฉพาะเปิดลองคอได้นะครับในตัว เซ็ต ห้าสิบ ดี ดับเบิลยู
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะกราบขอบพระคุณกลยุทธ์ในเช้าวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วคุณปิงแนะนำนะคะ ให้ทำการเล่นในฝั่งของ ดี ดับเบิลยู ในฝั่งของการลองนะคะ ทั้งตัวของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ รวมไปถึงตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาใครที่ตามมานะคะ ในรายการของเราได้กำไรกันไปแล้ว สัปดาห์นี้ท่านที่ยังมีของอยู่ยังคงรันต่อนะคะ ก็คือถือสถานะในฝั่งของลองคอนะคะ ทั้งตัว เอส แอนด์ พี นะคะ ดาวโจนส์ แล้วก็ตัวของ NASDAQ ค่ะ รวมไปถึงท่านที่ยังไม่มีสามารถที่จะเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้นได้ต่อนะคะ ก็สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลข สองแปด ได้นะคะ ซึ่งเป็น ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับดัชนีในฝั่งของตลาดสหรัฐอเมริกาค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ ก็สามารถเก็งกำไร เอส พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สาม เอ ค่า Clearing สิบห้าจุดสาม Sensitivity แปดจุดหกสาม นะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีของนะคะ ท่านที่มีของอยู่แล้วก็รันกันต่อนะคะ ส่วนตัวของ เอ็น ดี เอ็กซ์ นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ แนะนำเป็นตัว เอ็น ดี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สาม บี ค่า Clearing สิบสองจุดแปด Sensitivity สี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง นะคะ ส่วนตัวดาวโจนส์ค่ะ ท่านไหนที่มีของอยู่แล้วนะคะ ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถรันต่อกันได้เลยนะคะ ก็ ยังคงถือในฝั่งของ call อยู่นะคะในสัปดาห์นี้นะคะก็คือเล่นในฝั่งของขาขึ้นนั่นเองค่ะเก็งกำไรในตลาดหุ้นสหรัฐได้นะคะกับ ดี ดับเบิลยู สองแปด บริษัทหลักทรัพย์แมคควอรี่ค่ะนะคะก็สามารถติดตามบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์รวมไปถึงกิจกรรมดีๆนะคะได้ทาง ไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ตรงข้างจอนี้ได้เลยนะคะหรือว่า search เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู นะคะส่วนท่านที่ต้องการเข้าไปเลือกซีรีส์ดูตาราง gearing ต่างๆสามารถที่จะติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์แมคควอรี่นะเขามีกิจกรรมดีๆเสิร์ฟให้นักลงทุนเป็นประจำนะคะติดตามได้เลยที่เว็บไซต์ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม